หม่อนนะครับหรือมัลเบอรี่นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ ตั้งแต่ยอดจนถึงราก นะครับยอดก็ บางคนบอกว่าเอาไปทำ ใส่ในต้มยำก็อร่อยนะครับ สำหรับใบวันนี้เราจะมาทำชาใบหม่อนกันนะครับ การทำชาใบหม่อน นะครับจริงๆบางคนถามว่า มันใช้ได้ทุก ใช้พันธุ์ไหน ก็จริงๆใช้ได้ทุกสายพันธุ์นะครับแต่ว่าที่นิยมกัน เพราะว่า ก็จะเลือกที่ใบใหญ่ๆแบบนี้ก็คือที่สายพันธุ์ที่ที่เป็นพันธุ์ใบ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์สกลนครนะครับที่ได้มาจากกรมหม่อนไหม นะครับเป็นพันธุ์ที่ใช้สำหรับทำชาโดยเฉพาะนะครับหรือว่าใช้เลี้ยงไหมก็ได้นะครับ การเลือกใบหม่อนเพื่อมาทำชาวันนี้ผมใช้พันธุ์สกลนครนะครับ เราจะใช้ใบที่ห้าถึงใบที่แปด นะครับบางคนก็อาจจะบอกว่า ต้องเป็นใบที่อาจเริ่มจากใบที่สองก็ได้นะครับแต่นี่ผมใช้ ใบที่ห้าถึงใบที่แปด การเก็บใบหม่อน จะเก็บ ตอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้คุณค่าทางอาหาร ของใบหม่อนเนี่ยมันยังสะสมอยู่ที่ยอดของมัน แต่วันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับก็ แดดก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บใบหม่อนนะครับใบที่ห้าถึงใบที่แปดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงก็ติดตามกันนะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บใบหม่อนก่อนครับใบที่ห้าถึงใบที่แปดนะครับ นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับในการคั่วชาใบหม่อนนะครับ ก็คือใบตอนที่เราหั่นมันจะติดกันแบบนี้นะครับ มันม้วนกันอยู่นะแล้วก็ต้องคอยคลี่นะ คอยคลี่ออกไม่งั้นตัวนี้จะเก็บความชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ชาเรา อ่ามันแห้งไม่แห้งนะครับแล้วมันจะเป็นเชื้อราได้นะครับ นะก็ต้องต้องคอยๆดูนะครับบางทีเนี่ยค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับนะถ้าเจอแล้วก็ คลี่คลี่ออกนะครับ ดูระดับความร้อนของการคั่วชานะครับอันนี้ผมจับด้วยมือได้เลยนะครับคือไฟอ่อนมากๆนะครับ ในการคั่ว อาจจะใช้ถุงมือก็ได้นะครับ อาจจะเล่นแบบนี้เรื่อยๆก็ได้นะครับในการคั่วชาคือให้ดูเรื่อง ของความร้อนว่า ความร้อนเบาหรือว่าความร้อนน้อยมากๆนะครับในการคั่วชา จะเร่งไม่ได้เลยนะครับเพราะชามันจะไหม้ นะครับเนี่ยครับเจอแบบนี้ครับต้อง ต้องคลี่ๆออกนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของการคั่วชานะครับ หอมมากๆครับตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มเริ่มมาแล้วนะครับหอมมากๆครับ นะครับตอนนี้ผ่านไปสองประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เรื่องของเวลาเนี่ยบางทีเอาแน่ไม่ได้นะครับว่าจะต้องเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำมากทำน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำปริมาณน้อยเนี่ย จำนวนของเวลาก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ ก็สามารถที่จะแห้งเป็นเป็นชาเขียวใบหม่อน พร้อมที่จะเอาไปบริโภคได้ แต่ถ้าเราทำเยอะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะไปเก็บไว้ใน ขวดโหลนะครับ หรือว่าในถุงอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ อาจจะมี กันชื้นใส่ไว้ด้วยก็ได้นะครับ เป็นสารกันชื้น นะก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการทำชาเขียวใบหม่อนนะครับ สามารถที่จะทำแล้วก็รับประทานเองที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะทำขายก็ได้นะครับ แบบนี้ก็เอาไปขายได้แล้วนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ